สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดวันที่ 6 สิงหาคม 2521 เป็นปีของม้าดินที่มีเลข 2 เลข 6 เลข 8 เป็นเลขนำโชค และมีสีน้ำตาลสีเหลืองสีม่วงเป็นสีถูกโฉลก คนปีมะเมียที่เกิดในช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์ ย่อมเป็นช่วงเวลาที่มีอำนาจวาสนา และมีทั้งฤทธิเดช คุณจึงเหมาะกับการทำงานที่เป็นกิจการของตัวเองเป็นอย่างมาก หากคุณคิดทำการค้าขาย ก็จะมีลูกค้ามากมายเข้ามาอุดหนุน จะเป็นคนค้าขายที่มีโอกาสร่ำรวยเข้าขั้นเศรษฐีกับเขาได้เลย เพราะเส้นวาสนาในมือข้างขวาของคุณที่เริ่มต้นมาจากเนินจันทร์กับเส้นเสาบนเนินวาสนาที่เป็นจุดเด่นที่สุด มองเห็นเป็นเส้นที่มีความคมชัด ก็ย่อมแสดงให้เห็นว่านี่เป็นมือที่จะมีความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดได้เลย แต่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำกิจการเป็นของตัวเองก็ตาม หากทำงานให้กับบริษัทห้างร้าน ก็ยังสามารถเป็นพนักงานที่มีตำแหน่งสูงได้ เพราะเส้นสมองในมือข้างซ้ายที่แยกออกจากเส้นชีวิตนั้น บอกถึงความเป็นตัวของตัวเองสูง กับความกล้าตัดสินใจ และความมีสติปัญญาที่สามารถเอาตัวรอดได้ดี เป็นผู้เรียนรู้ได้เร็ว และความสามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้อย่างไม่มีปัญหา นี่จึงเป็นมือของบุคคลที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีทุกครั้งไปด้วย ส่วนเส้นชีวิตในมือข้างเดียวกันนี้ ที่มองเห็นเป็นเส้นตรง และมีทิศทางออกมาทางเนินจันทร์นั้น นั่นหมายถึงชีวิตของคนที่มีสองที่อยู่ แสดงว่าคุณเป็นบุคคลที่มีบ้านเป็นของตัวเองมากกว่าหนึ่งหลัง ทั้งบ้านเพื่ออยู่อาศัย และบ้านสำหรับตากอากาศ หรือใช้บ้านเป็นที่เปลี่ยนบรรยากาศเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ หรือการสร้างหลักฐานบ้านใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ เพราะเส้นชีวิตที่เดินออกนอกเส้นทางนั้น หมายถึงความอยากรู้อยากเห็นของคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉยอีกด้วย ส่วนเส้นชีวิตในมือข้างขวาของคุณ ที่คุณมีความกังวลกับเครื่องหมายเกาะที่เกิดขึ้นอยู่ช่วงล่างของชีวิตนั้น ถึงแม้ว่าเครื่องหมายนี้จะสื่อความหมายถึงความเจ็บป่วยก็ตาม แต่เส้นชีวิตของมือข้างนี้ เป็นเส้นที่มีความสมบูรณ์จากความคมชัด และทิศทางของเส้นก็แสดงถึงความสำเร็จที่มีเครื่องหมายหลักฐานสนับสนุนอยู่ด้านล่าง จึงสามารถคลายความกังวลไปได้เลยว่า ความเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงอายุ 60 ถึง 70 ปีของคุณนั้น จะไม่ส่งผลเสียหายใหญ่โตเกินไปนัก เป็นเพียงแค่ความเจ็บป่วยตามอายุไขตามวัยของคุณเท่านั้นเอง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าคุณมีความสำเร็จมารออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว บนตำแหน่งของหลักฐานในข้อมือ กับเส้นสุขภาพที่มีความสมบูรณ์คมชัดของคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี ที่เราสามารถนำมาหักล้างกันได้ และในมือข้างเดียวกันนี้ที่มองเห็นเส้นใจเดินทางเป็นเส้นตรงนั้น ก็แสดงให้เห็นว่านี่เป็นมือของคนที่มีไหวพริบดี มีทั้งความเฉลียวฉลาดและความมุ่งมั่น เป็นบุคลิกของคนรักความอิสระและความเป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก และในมือข้างซ้ายนี้ก็ยังมีเส้นใจที่ลอยอยู่เหนือเส้นอื่นๆที่เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า วงแหวนแห่งดาวศุกร์นั้น หากเส้นแสดงออกมาชัดเจนแบบนี้ ก็ย่อมบ่งบอกว่า คุณเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจและห่วงใยผู้คนรอบข้างอยู่ไม่น้อย เป็นนิสัยของคนใจกว้างและยังมีความเห็นอกเห็นใจในความลำบากของผู้อื่น เป็นมือของคนที่มีความคิดดีและมีจินตนาการที่สดใส ของคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่พึงระวังให้มากก็คือ ความเมตตากรุณาที่มีมากจนเกินไปของตัวเองอาจให้โทษได้เช่นกัน เพราะเส้นมีความต่อเนื่องไปถึงตำแหน่งที่มีการใช้จ่ายเงินออกไปมาก ที่เกิดขึ้นกับร่องระหว่างเนินพฤหัสกับเนินเสาร์ ที่ต่อเนื่องมาจากวงแหวนแห่งดาวศุกร์นี้เอง คุณจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีความรอบคอบกับการให้กู้ยืมเงิน หรือการทำสัญญาค้ำประกัน ที่อาจลงเอยด้วยการชดใช้หนี้ที่ตนเองไม่ได้ก่อขึ้นมา ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะเส้นใจของมือข้างขวาแสดงออกมาชัดเจนว่า คุณมีความเมตตากรุณาสูง มีทั้งความซื่อตรงของคนที่ไม่คิดคดโกงใคร จากการสังเกตเห็นส่วนปลายของเส้นใจแตกแขนงออกเป็นมุมกว้างแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดเส้นของความเครียดบนเนินพฤหัสอยู่ด้วย ที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีความเครียดที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับการเงิน แต่สิ่งนี้ก็สามารถป้องกันได้หากคุณมีความรอบคอบ หรือบางครั้งต้องทำใจแข็งเอาไว้ หรือจะต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นนั่นเอง และหากจะกล่าวถึงเส้นวาสนาในมือข้างซ้ายของคุณ ที่เป็นวาสนาของคนกล้าคิดกล้าทำ เมื่อเส้นวาสนาแสดงออกมาแบบนี้ ก็ย่อมหมายถึงความสามารถที่จะประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดได้จากความสามารถของตัวเอง เนื่องจากเส้นเสาบนเนินวาสนาในมือข้างนี้ มีความต่อเนื่องมาหยุดอยู่บนตำแหน่งที่พอเหมาะพอดี บวกกับวาสนาในมือข้างขวาที่ได้แรงสนับสนุนมาจากภายนอกอีกแรง หรือการได้รับความช่วยเหลือมาจากทางไกล ก็ล้วนส่งผลให้เป็นชีวิตที่มีทางเลือกหลายทาง ที่จะนำพาตัวเองไปหาความสำเร็จได้ และความเหมือนกันของเส้นเสาบนเนินวาสนาในมือทั้งสองข้าง ก็แสดงออกมาตรงกันว่า นี่เป็นมือที่จะมีความสำเร็จสูงสุดเกิดขึ้นในวัยกลางคนของคุณไปแล้ว จึงสามารถสรุปโดยรวมถึงความสำเร็จของคุณได้เลยว่า ลายมือที่มีองค์ประกอบครบถ้วนของคนที่มีความสำเร็จนี้ หากพบว่าปัจจุบันนี้ความสำเร็จของคุณยังไม่ถึงขั้นสูงสุดจนเป็นที่น่าพอใจ ก็เนื่องจากหน้าที่การงานของคุณมีเพดานของความก้าวหน้ามาได้สูงที่สุด เท่าที่การทำงานให้กับบริษัทจะพาไปได้ ซึ่งต่างจากการทำงานให้กับตัวเอง เป็นกิจการของตัวเอง ที่จะมีความสำเร็จมากกว่า เพราะโชควาสนาและมันสมองของคุณ หากทำกิจการเป็นของตัวเองแล้ว จะมีผู้คนมาอุดหนุนมากมาย ดังที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ในช่วงแรกนั่นเอง ว่านี่เป็นคุณสมบัติของเส้นวาสนาในมือของคุณ แต่ถ้าหากคุณมีความพอใจกับความสุขที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องเป็นห่วงเกินไปนัก เพราะนี่เป็นลายมือที่มีอำนาจวาสนาดี ชีวิตมีความมั่นคงดีไปจนถึงยามแก่เฒ่า ก็มีความมั่นคงดีเช่นกัน อีกทั้งคู่ชีวิตที่เป็นคนปีมะโรงมังกรไม้ ก็เป็นปีที่เกื้อหนุนและส่งเสริมกันดีกับผู้หญิงปีมะเมียม้าดิน เพราะเป็นธาตุที่ถูกต้องโฉลกกันดี แค่คุณใช้ชีวิตให้ถูกต้องทำนองคลองธรรม ก็ย่อมจะเป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์พูนสุขได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เพราะฉะนั้นความกังวลของคุณก็จะมีอยู่กับลูกเท่านั้น เพราะลูกเป็นคนวันอังคารของปีชวด ที่ลูกจะต้องมีบทเรียนอยู่บ้าง แต่ความโชคดีของลูกก็อยู่ตรงที่ลูกมีเวลาตกฟากเป็นช่วงเวลากลางวัน จึงทำให้ลูกมีโอกาสดีที่จะค้นพบตัวเองได้ ชีวิตยังมีโอกาสอีกครั้ง แต่ก็จะต้องมีความรอบคอบในการเลือกคู่ให้ได้คนดีที่ส่งเสริมกันด้วย และในที่สุดลูกก็จะสามารถนำพาชีวิตคู่ให้อยู่รอดตลอดรอดฝั่งได้ และถ้าหากคุณยังสงสัยในข้อใดก็ยังสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นอกจากกำลังใจที่เราทุกคนมีให้คุณแล้วนั้น พวกเราทีมงานทุกคนก็จะขออวยพรให้คุณและครอบครัวจงมีความสุข มีทั้งสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่ว่าจะคิดหรือหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังดั่งตั้งใจด้วยเทอญ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม